สามสิ่งต้องห้ามตามหลักฮวงจุ้ยตลอดปี สองพันหกสิบห้า หรือปีขานนะคะ สามสิ่งต้องห้ามตามหลักฮวงจุ้ยตลอดปี สองพันหกสิบห้า หรือปีขานนะคะ ถ้าเกิดสามสิ่งเนี่ยเกิดชำรุดหรือเสียบอกเลยค่ะ เงินไม่เข้าอย่างแน่นอนค่ะ จุดแรกนะคะ ไฟทุกดวงภายในบ้านห้ามขาดเด็ดขาดค่ะ เพราะไฟเปรียบเสมือนดวงตาค่ะ เปรียบเสมือนตามังกรนั้นเมื่อขาดเปรียบเสมือนการเงินไม่เข้าต้องเช็คดูดีๆค่ะ ข้อที่สองค่ะประตูห้ามชำรุดให้ไหลลื่นได้ตลอดเวลาถือว่าดีส่วนของสีของประตูนะคะ ต้องเสริมเติมแต่งให้สีกลับมาใหม่อยู่ตลอดเวลา เพราะประตูเปรียบเสมือนปากซับปากมังกรค่ะ ถ้าเกิดว่าประตูชำรุดการเงินไม่เข้าอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะ บ้านใครที่มีต้นไม้ใหญ่นะคะ หรือมีต้นไม้ที่ตายแล้วหรือดูแล้วเนี่ยไม่สวยงาม ต้องตัดแต่งเปลี่ยนแปลงทันทีค่ะ เพราะปีขานจะต้องเป็นปีที่ต้นไม้เนี่ยอุดมสมบูรณ์และรุ่งเรืองนั้น โดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ห้ามเด็ดขาดนะคะ ถ้าเกิดตายคาต้นหรือต้นไม้ตายไม่ดีอย่างแน่นอนค่ะ สามสิ่งนี้ห้ามเกิดขึ้นในปี สองพันหกสิบห้า หรือปีขานนั่นเองค่ะ ศาสตราจารย์มีพุทธคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมานะตนค่ะ
สินแสเป็นหนึ่ง